สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูพัฒน์พงษ์ ทากุจากโรงเรียนวัดศรีมงคล สพป.ปราจีนบุรีเขต 1จะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ในเรื่องของตัวกลางของแสง สาระที่ 2 วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ว 2.3 ตัวชี้วัดว 2.3 ป 4/1 จำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง จากลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้น เป็นเกณฑ์โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ เมื่อเรามองเห็นสิ่งต่างๆ โดยมีวัตถุต่างชนิดกันมากั้นกระแสง จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นที่มองเห็นจะแตกต่างกัน จึงใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ เป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัตถุนั้น แสงผ่านได้เรียกว่าตัวกลางของแสง ย้ำนะครับ แสงผ่านได้เรียกว่าตัวกลางของแสง การจำแนกวัตถุที่มากั้นแสง จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ วัตถุที่แสงผ่านไม่ได้ กับวัตถุที่แสงผ่านได้ วัตถุที่แสงผ่านไม่ได้คือวัตถุทึบแสง ส่วนวัตถุที่แสงผ่านได้จะมีด้วยกัน2แบบนะครับ แบบแรกก็คือตัวกลางโปร่งใส กับตัวกลางโปร่งแสง วัตถุทึบแสงคือวัตถุที่แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ ตัวอย่างเช่น ไม้ ปูน เหล็ก หิน กำแพง ตัวกลางของแสงจะถูกแบ่งจำแนกเป็น2ชนิดหรือ2แบบ ได้แก่ ตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสง 2ชนิดนี้นะครับ แสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ แต่ผ่านได้ต่างกันอย่างไร ไปดูเลยนะครับ ตัวที่ 1 ตัวกลางโปร่งใส เป็นวัตถุที่แสงสามารถผ่านได้ เมื่อมองผ่านวัตถุที่นำมากั้นจะมองเห็นสิ่งต่างๆอยู่ด้านหลังได้อย่างชัดเจน ย้ำนะครับ ตัวกลางโปร่งใส มองผ่านจากที่กั้นไปแล้วจะเห็นอย่างชัดเจน เช่น กระจกใส เลนส์พลาสติกใส แก้วน้ำใส อากาศ และก็น้ำใสนะครับ 2. ตัวกลางโปร่งแสง เป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ แต่เมื่อมองผ่านวัตถุที่นำมากั้น จะทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังไม่ชัดเจน ย้ำนะครับ ตัวกลางโปร่งแสงจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังไม่ชัดเจน เช่น กระจกฝ้า กระดาษไข น้ำขุ่น พลาสติกฝ้า และหมอก วันนี้ก็เรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของตัวกลางของแสง และเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ